ทุกอย่างเปลี่ยนทิ้งเปลี่ยนปรับทิ้งปรับไม่เหมือนเดิม
Đổi đổi bỏ đổi không như cũ.
ไม่ใช่การทรงแล้ว ไม่ใช่การคอยทรงคอยดำรง
Nó không phải là sự duy trì nữa,
อยู่ อะไร
sự cố duy trì, cố giữ gìn.
ก็สรุปล้างไปสรุปล้างสังสารวัฏ
Kết luận
ไปเรื่อยๆ
kết luận của con này đi.
ไม่ต้องห่วงล้างตัวเอง นะ
Không cần lo lắng sửa bản thân.
你 不 用对自己的清净
ล้างสังสารวัฏ
Sửa
สรุปให้ไม่ใช่ไม่ใช่
được.
不是总结自己，
ไม่ใช่สรุปเอาอย่าห่วงเรื่องตัวเอง
不是为了自己。
แล้วจะสรุปล้างยังไงให้มันกว้างออกจากพื้นที่ ให้มันออกไปจากนอกเหนือจากสิ่งเหล่านี้นอกจากในสถาน
คือทุกอย่างมันจะไปด้วยดำริ เราต้องดำริไปก่อน
你
ดำริคำว่าทุกอย่าง
就前面所有
Tác ý
มีที่ดำริ
这个词，
ดำริมันเป็นสิ่งนำร่อง
前 面它 是 指导。
Tác ý nó là cái thứ dẫn đường.
ถ้าพยายามไปเนี่ยตัณหามันจะไปซะมากกว่าตันมันจะผลักดันแบบ
如果你努力的话，欲望会在
แบบพยายามอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อย
你努力的话呢，
ดำริคำว่าพอบอกว่าทุกอย่างเนี่ยมันก็
一前面一说所有，
มันเหมือนระบบอัตโนมัติอ่ะ
那就好比它就是
มันก็จะไปของมันเอง
เออถูกแล้ว ระบบอัตโนมัติอ่ะพอกดปุ่มปั๊บมันทำงานเองเลย
你点击它自发的
ดังนั้นการที่ให้มัน ไปแบบนั้นก็ดำรินำร่องแม้แต่ไม่มีขอบเขตก็เหมือนกัน
แล้วไม่ว่าอยู่ที่ไหนถ้ามีกรรมสัมพันธ์มันก็จะได้รับเอง
เพราะปกติเนี่ยกรรมมันลิงก์หากันอยู่แล้ว
话，业障它本来是相互关联的，
แม้ไม่ถามหามัน
你哪怕你没有去找它，
แม้ไม่ถามหา
你没有去找
แต่กลไกแห่งกรรมมันลิงก์หากันอยู่แล้ว
但是业障这个体系那个网络，它本来就是
ใช่เหมือนรูปแบบการปฏิบัติที่มันเผยแพร่ไปทั่วประเทศเนี่ย
相互联网。
ก็อยากที่จะล้างให้
ดังนั้นเราก็ใช้คำว่าทุกอย่างดำริคำว่าทุกอย่าง
我们就用这个所有吧，就前面所有一词。
ไม่เอาตัวไม่เอาเองจากไม่เอาตัวไม่เอาเองบ้างอย่างเงี้ย
你不要的，你也不要。
เขาจะได้ มันก็จะไปคลายตัวเอาให้
这样的话，它自发的会去消散
ดำริมีศักยภาพ การดำริมันมีศักยภาพมันมีอานุภาพ
本本质上它
มีอำนาจ
能量的。
ถ้าดำริแคบมันก็แคบแต่ดำริกว้างมันกว้าง
你狭隘，它就狭隘；如果你
เมื่อดำริคำว่าทุกอย่างมันก็มันก็เปิดกว้างไปเลยทีนี้รวดเดียวรวดเดียว
宽阔，
แล้วมันจะไปเองด้วย
的宽阔，而且
เป็นระบบอัตโนมัติระบบอัตโนมัติ
运作。
ต้องอาศัยดำริ
所以得
ไม่งั้นมันจะมีตัวพยายามที่จะดันไป
努力的去推动，
อันนั้นมันจะเหนื่อย
要这个点，
มันจะเหนื่อยแล้วมันจะ
这样的话就累。
ปวดแบบทุลักทุเลลำบาก
那度的时候就会
พอบอกว่าทุกอย่างมันก็ไปเองเลย
所以
ต้องบอกบ่อยๆนะครับว่าทุกอย่าง
你要常常的去体验所有一词。
ไม่เกี่ยวตัวไม่เกี่ยวเองอะทุกอย่าง
无关与无关的本质身，就是所有。
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับยึดไม่ยึด
那些跟执不执着无关的，就所有。
ทุกอย่าง ทุกอย่าง ดำริไปดำริคำว่าทุกอย่าง
所有一词。
นั่นแหละมันเป็นดำริแห่งมหากรุณาถ้าเป็นแบบนี้
这是大悲的行为，如果是这 样
มันไปคลายช่วยเอง
Đi giải tỏa giúp
子的话，是去帮助着消散。
อย่างนี้การโปรดมันจะได้ทำให้เราไม่ไม่กดดันตัวเอง
像这样的话，度化就 可以
không áp lực bản thân.
แต่พยายาม
不会给自己压力。
จะไปช่วยกันแบบนั้นแบบนี้มันจะกดดันทันที
如果你去这样那样的帮助的话，那自己会压力，会强迫自己。
จะกดดันเลยเพราะ ทุกอย่าง ยังไงกรรมที่มันสัมพันธ์กันมามันก็โปรดอยู่แล้วล้างให้
那有的那些业力的链接啊，它自动的会得到
ไม่ต้องไปพยายามที่ไปช่วยอะไรมากมาย
Tự hết,
相应，
không cần phải cố gắng để
ทุกอ ย่างทุกอย่าง
不 用这么过分的去
giúp họ.
อันนี้มันเป็นผลงานด้วยมันไม่ได้โปรดเฉพาะที่มีกรรมสัมพันธ์มันโปรดทุกอย่าง
努力。而且它不是光只是度化 跟 你 有
Mà nó sẽ tế
มัน
业
độ
ไปให้มันเป็นผลงานไปด้วย
力链接的人，
sẽ để cho nó thành
它是一个成
<coughs> เพราะอันนี้ได้ทำได้ได้คลายช่วยหลุดช่วยทุกสิ่งทุกอย่างพร้อมกันไป
帮助所有的一切一起的去消散清洗的空清洗，
นั่นเป็นผลงานไปด้วย ผลงานใหม่ เป็นผลงานใหม่
它是新的一种
เป็นผลในการโปรด
是缘力度化的成果。
ผลงาน ส่วนที่มีกรรมสัมพันธ์มามันก็จะไปคลายช่วยกันเองล่ะหลุดช่วยกันเอง
那有业力相连的这些，它会自发的会相互的去帮助消散。
นั้นคำว่าทุกอย่างเนี่ยแสดงว่ามันไม่เลือกเฉพาะที่มันมีกรรมสัมพันธ์กันมาแต่มันคือทุกอย่าง
选择有业力链接的
แม้ไม่มีกรรมสัมพันธ์กันมามันก็
就算没有业力链接的，
โปรด
也是度化，
มันก็คลายช่วยหลุดช่วยไปด้วยกัน
共同一起的帮助着消散，
เป็นผลงานใหม่
它是新的一种成果。
นี่ถ้าไม่ดำริคำว่าทุกอย่างมันจะไม่ค่อยออก
所有，那么就不太能出来，
มันก็จะไปเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างเฉพาะอย่างเพราะเฉพาะเฉพาะ
就这样两样，
ดูเฉพาะดูรู้เฉพาะรู้เห็นเฉพาะเห็นมันจะไปแบบเฉพาะเฉพาะเฉพาะ
它就是很特定啊，针对啊这样子的
แต่นี่มันแคบ
出去，
มันแคบมันแคบเกินไป
这样就是很狭隘，太狭隘。
ถ้าดำริคำว่าทุกอย่างนี่มันจะ
如果决定所有，
มันจะออกจากความคับแคบสู่การเปิดกว้าง
那么就会从狭隘中出来，会到宽阔的度化，度化的宽阔，
มันจะเลยตัวเฉพาะของตัวเองไป
它就会穿透自己的这种针对特定。
ตัวเฉพาะตัวนี้มันคือทุกชนิดหนึ่ง
这个针对啊，它都是痛苦的一种，
มันคือแคบมันแคบมันคับแคบสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ไม่ไม่
它就是狭隘。这跟不和无关的
ทุกอย่าง เรียบร้อย
所有，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่อย่าแค่ไม่
这跟不无关的，不要光顾，
อย่าแค่ไม่ฟังดีๆนะ
别光顾，
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่อย่าแค่ไม่
这关不的，别光顾，
อย่าแค่ไม่และอย่าแค่ไม่จากอะไร
也不是光只是从什么中不出来，
เพราะสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันก็ออกจากไม่แล้วเปิดกว้างแล้ว
因为这不就是从这个不中狭隘开阔出来，已经形成了帮助着消散清洗解脱，
กลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วย ให้ เราเลิกขึ้นมาบ่อยๆ
这样常常的体验起来。
เพราะปกติมันจะมันจะไม่ มันจะไม่แบบนิ่งไม่แบบเฉยไม่แบบหนีจากสรรพสิ่งแล้วก็มานิ่งมาเฉย
那种
มันเป็นไม่แบบเนี้ยไม่แบบตันๆไม่แบบตึงๆไม่แบบตัน
不是那种能堵的、能紧绷的，不的那种紧
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่มันก็จะเปิดออก
跟一切无关于不的，它就会打开出来，
สรุปง่ายๆแบบนี้
就这么简单的总结。
ไอ้ตัวที่คอยอยู่กับตัว เองเนี่ยมันตันอยู่กับตัวเอง
Cái mà đi cố ở với bản thân ấy, nó vẫn còn tắc nghẽn ở bản thân.
มันจะลักษณะนิ่ง ก็ตามเฉย
Nó là cái đặc tính thờ ơ hay đi nữa hay là tĩnh lặng đi nữa, nó đều tắc hết.
ก็ตามอย่างเงี้ย มัน ตันหมด อืมมันตันมาอยู่กับตัวเอง
Nó đều tắc ở trong bản thân.
เรียกว่าเฉพาะ
Nó gọi là cụ thể.
เป็นการเฉพาะ
也 叫 一种特定于自己。
Nó gọi là cụ thể.
นี่ถ้าไม่ใช่ดำริ อย่างที่บอกให้
Nhưng mà nếu như mà tư tưởng như mà ta nói cho nghe,
ฟังเนี่ยมันจะไม่ ออกเลยมันก็วนเวียนอยู่ แค่ในตัวเองนะเนี่ย
nó không thoát ra, nó cứ luẩn quẩn giới hạn thôi.
เพราะมันจะคอยนิ่งอยู่ ตลอดอยู่แล้ว
Nó cứ cố tĩnh lặng
ใช่เพราะมันฝึกเอามามันเป็นการ
bởi vì nó đã từng thực tập đấy, nó là cái sự thực tập đấy, bởi vì khi mà thực tập lấy thì nó sẽ ở với cái đấy.
ฝึกกันเอามา พอฝึกเอา มันก็อยู่กับตัวเอา
แม้ขนาดดำริบางทีมันยังไปนิ่งอยู่กับการ ดำริเลย
Kể cả là tác ý rồi mà nó vẫn còn là tĩnh lặng với cái sự tác ý.
อืม <coughs> ทุกอย่าง
Mọi thứ
所有
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับ ไม่ไม่ไม่
thứ không liên quan với không không không, mọi thứ
ทุกอย่าง เรื่อยๆดำริบ่อยๆดำริ
liên tục tác ý liên tục, tác ý liên tục,
บ่อยๆดำริทิ้งดำริดำริทิ้ง
tác ý vứt tác ý, tác ý vứt tác ý,
ดำริ ไม่ทิ้งไม่ไม่ทิ้งไม่
không vứt không, không vứt không,
ไม่เกี่ยวทิ้งตัวไม่ เกี่ยวเอง
không liên quan vứt chính cái không liên quan,
ดำริทิ้งดำริ ดำริทิ้งดำริ
tác ý vứt chính cái tác ý, tác ý vứt chính cái tác ý, và rồi nó sẽ vượt ngoài ngay mà thôi, nó sẽ không có giới hạn, không có
มันก็จะเลยไป เลยแต่เนี้ยไม่มีขอบเขตไปไม่มี ขอบเขตไป ล้างไปเรื่อยๆ
rửa đi.
ที่นี่เป็นต้นกำเนิดของการปฏิบัติ
Đây là cái điểm khởi nguồn của sự
ที่เผย แพร่ไปหลาย จุดในประเทศญี่ปุ่น
sự thực hành, nó lan truyền đi rất nhiều nơi ở trong đất nước Nhật Bản.
ดังนั้นคำว่าการปฏิบัติ เนี่ย
Đấy, cái cái từ gọi là sự thực hành nó nghĩa là gì?
มัน คืออะไร ในยุคก่อนก็คือการ
Trong cái thời đại trước ấy,
ปฏิบัติเอา
thì nó gọi là
ปฏิบัติเอาตัว ปฏิบัติ
thực hành lấy, thực hành lấy cái thực hành, vì thế mà dính
มันก็ เลยติด ติดกับตัวเอา
dính độc cái lấy,
ติดกับตัวตัวปฏิบัติ เอา
dính độc cái thực hành.
ทุกที่เหมือนเหมือน กันหมด
Mọi nơi đều giống nhau.
到处都是一样。
พอล้างสังขาร ไปมันจะ
Và khi mà xả ly,
当
ตกค้างอยู่ใน พื้นที่พื้นที่
xả báo cái thân thể rồi thì nó sẽ tồn
พื้นที่
出离，它 就 是那个临时，就是
đọng lại ở cái nơi chốn đấy.
มันเหมือนกับเป็นวิบาก
停滞在
Nó giống như là nghiệp
อยู่ตรงนั้น
将 你就好比在那个地方受业。
chướng ở chỗ đó.
แทนที่จะไป ได้
Thay vì
ทั่ว
đi mọi nơi,
สังสวัฏมันก็ไปไม่ได้ เพราะมัน
nhưng mà đi không được,
ตัวปฏิบัติ เอา
bởi vì cái thực hành lấy
กับพื้นที่
nghiệp nơi chốn,
พื้นที่และตัวปฏิบัติ เอา มันก็
nơi chốn và cái thực hành lấy,
คือ ผนวกด้วยกันรวมอยู่ด้วยกัน
nghĩa là kết lại cùng nhau, cộng lại cùng nhau.
นี่เวลาเปลี่ยนภพ เปลี่ยนภูมิก็
Và rồi khi mà thay đổi cõi rồi
เป็นภูมิอยู่ตรง นี้อีกภูมิอยู่ตรงนั้นกันอีก
thì vẫn còn là ở ở cái chỗ đấy,
มันก็ทับซ้อนก็อยู่ใน พื้นที่
và rồi nó cứ chồng chất vào trong cái nơi chốn đấy tiếp,
มันไม่ไปไหน
không đi đâu.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่ไป
Thứ mà không liên quan với không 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 là mọi
เลยทุกอย่างทุกอย่าง ทีนี้มันก็ไปละ ทีนี้ก็ไปละ
Đấy nó đã đi rồi, nó đã đi rồi.
就可以出去了，
มหากรุณาไป ละ
Đại từ bi đi rồi.
以大悲出去，
แผ่ไปในสังสารวัฏละ
Tràn ra luân hồi rồi.
释放奉献到整个轮回世
อืมแต่นี่มันก็ไม่อยู่เฉพาะที่ละ
Tại đó nó sẽ không giới hạn ở nơi chốn rồi.
这 样的话，它 就 不是 在针对的地点 上，
ญี่ปุ่นก็ไม่ได้อยู่เฉพาะญี่ปุ่นละเวียดนามก็ไม่ได้อยู่เฉพาะ
Nhật thì cũng không giới hạn ở Nhật rồi.
เวียดนามละไทยก็ไม่ได้อยู่เฉพาะเวียดไทยละ
Việt Nam thì cũng không còn giới hạn ở Việt
也不会
Nam rồi.
จีนก็ไม่ได้อยู่เฉพาะ
只是 在
Thái cũng không ở Việt Nam rồi.
จีนละ
就是每 个
แต่
Trung Quốc thì sẽ
国家
มันคือทุกอย่าง
không ở
国家嘛，它 都 不是定
Trung Quốc rồi, mà
สังสารวัฏ
格 在那里，
nó nghĩa là mọi thứ
但是它意指 的是
luân hồi.
อืม
整个所有轮回世界。
พวกที่อยู่ในภพในภูมิมันก็ไม่อยู่เฉพาะภพภูมิแล้วก็ ไปแล้วทีนี้
Cái nhóm
它
ทะลุภพ
mà ở trong
来自于
ภูมิไปละ
cõi không kiếp thì nó đã
那 个 维持，
ทุก
không ở trong
它都 已 经
อย่าง
cõi kiếp rồi,
出去了，就是 所有
nó đi rồi, mọi thứ.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับเอา หรือไม่
Thứ mà không liên
那些跟 要和
เอา
quan với lấy hay không lấy,
不 要 无关的，
ทุกอย่าง
mọi thứ.
所有。
ซึ่งต้องขยันดำริ ขึ้น
Cần phải chăm chỉ tăng lên, nếu như không chăm chỉ tăng lên thì nó cứ vẫn còn chìm,
ถ้าไม่ ขยันดำริ ขึ้นมันก็จะ แช่อยู่ธรรมดาอยู่
vẫn còn bình thường,
นิ่งอยู่ เฉยอยู่
vẫn còn tĩnh lặng, vẫn còn thờ ơ, vẫn còn đờ đẫn, vẫn còn
ซึมอยู่ ทรงอยู่ อย่างเงี้ย
保 持着，
duy trì.
เออเหมือนกันหมดทุก
维持着。
Giống nhau hết.
ทุกชีวิตจิต วิญญาณเลยใน
Tất cả mọi sống giống trong
每一 个灵 魂，
สังสารวัฏนี้เหมือน
linh hồn ở trong
整个轮回
กันหมด
luân hồi này giống nhau hết.
世间的 众 生都是一样的。
ยิ่งปฏิบัติเอา อะไร
越 是
Càng thực hành
มามันก็อยู่กับตัว
修 持要什么，
lấy gì ở chỗ nào
ปฏิบัตินั้น
就会处于
thì càng ở
อยู่
那 个
với cái thực hành đó, ở với cái thứ mà thực
กับสิ่ง ที่ปฏิบัติเอา นั้นอยู่
修持 的
hành lấy đó,
อย่างนั้นน่ะ ตลอด
相 应 的
cứ ở như vậy.
เป็นภพเป็นภูมิตาตึง
你所要 的，
Thành cõi thành kiếp,
อยู่อย่างนั้นตลอด
cứ căng cứng như thế
它就是一 直的为那个维持空间锁定在那里，
suốt.
คลายทิ้ง คลาย
维持在那里。
Muốn giải tỏa bỏ giải tỏa,
ทิ้งตัวทิ้งเอง
消散丢消散，
bỏ chính cái bỏ.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับทิ้งไม่ทิ้ง
丢掉丢的本质身，
Thứ mà không liên quan với bỏ, bỏ.
那 些跟丢和不丢无关，
นั่นแหละทิ้ง
这是丢。
Như thế là bỏ.
สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับไม่ ไม่ไม่ไปด้วยกันขยันสนทนากัน
Thứ mà không liên quan với không hay không chăm chỉ
就勤快
ขยันพูดขยัน
pháp thoại cùng với nhau,
แสดงขยัน
chăm chỉ nói, chăm chỉ thể hiện,
สนทนากัน
的开示啊，
chăm chỉ
ในสิ่งที่มันล้างตัว ล้างเองในสิ่งที่
pháp thoại trong cái thứ mà rửa chính cái rửa cái thứ mà bỏ chính
มันทิ้งตัว ทิ้งเองกั น
丢 掉丢
cái bỏ.
มันจะเป็นกำลัง ร่วมกันเวลา
Nó sẽ là sức mạnh cùng nhau khi mà nói, khi
กล่าวเวลาสนทนา
成一 种力量。
mà pháp thoại.
แล้ว
当你讲解的时
ตัณหาที่มันยังมี อยู่จาก
Những cái tham ái mà vẫn
ไม่ไม่
候，那
การ
còn,
อย่าไปสนใจ
生者说：“那还存 在 的问题呢？”
đừng có để ý.
มันจะ
龙婆说：“
หมดไปเอง
你不 要 在意，其自发
Nó sẽ tự hết.
มันจะสลายไป
会
เอง
Nó sẽ tự giải thể.
它自发会得到瓦解。”
ใช้นี่เรานิพพาน สรุปนิโรธ
Đây gọi là niết
สรุป
这叫 愿涅槃
bàn kết luận, Nirodh kết luận.
ดังนั้นพวกนั้นจะโด
总
นสรุปตาม
Thế những cái nhóm đấy nó sẽ
ไปทั้งหมดเอง
那所有的一切会照
bị kết luận theo.
มันเหมือนตอนนี้บางที
着被总
มัน ยังมีเชื้อเวลา
Nó giống như là bây giờ khi nó vẫn còn khi mà kết luận nó vẫn còn
สรุปเนี่ยมันยังมี เชื้อที่มันจะต้องให้มันพุ่งออกจาก
nó làm
ไม่เป็นไร
เวทนา
phóng ra,
มันถ้ามันมีเชื้อมันก็
总结就是
ต้องตามเชื้อ
nếu mà nó có nhân thì nó cần phải đi theo nhân.
แต่ ว่าเมื่อสรุป ตรงๆแล้วเชื้อ
Nhưng mà khi mà kết luận thẳng rồi, cái nhân ở chỗ này nó sẽ
ตัวนี้มันจะหมด
是没关系吧？
đi.
เขาบอกสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้ที
Cái thứ mà không liên quan với không không
นี้มันก็จะมาล้างตัวสรุป
thì nó đi rửa đi cái kết luận.
它会去 清洗那 个
ตัวสรุปมันจะมา ล้างตัวสรุป
Cái kết luận nó
เอง
总 结会 清 洗 总结的
sẽ đi rửa chính cái kết luận.
นี่ไอ้ที่ความอยาก
本质身，
ความทะยานจะ
Mà cái sự muốn, sự
สรุปพุ่งไปเนี่ยมันจะโดน ล้างด้วย
nỗ lực
的这个要干什 么
ตัวสรุปมันจะย้อนกลับมาล้างตัวสรุป
kết luận phóng đi,
因为总 结
เอง
cái kết luận nó sẽ quay trở lại, nó rửa chính cái kết luận.
会退 回 来清洗总结的本质身。
อืม ดังนั้นไม่ต้องห่วง เลยจะมี
Thế không cần lo lắng, cho dù là thói quen nghiệp
กรรมหรือสายวิบาก ตัวไหนมาไม่ต้องห่วงตัวนั้นเลย
一 个业性业 障涌 现出来，
chướng ở chỗ nào cũng không cần lo lắng,
ไม่เหลือ
也不用 担心。
không thiếu sót.
สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับ ไหม้ไม่ไหม้เนี่ย
Thứ mà nó không liên quan
那些
ไหม้มันจะล้างตัวไหม้
với không không
เอง
không ấy, nó rửa chính cái không.
不，它 会清洗不的本质身。
สรุปมันจะย้อนมาล้างตัวสรุปเอง
Kết luận nó sẽ quay lại để nó rửa chính cái kết luận.
总结 会倒转回来清洗总结本质身。
แล้วมันยังต้องฝืนออกจากนิ่งเปล่าหรือว่า
这是不是说那要不要就是勉强 的 从
แค่ดำริสรุป
Thực hành thoát ra khỏi tĩnh lặng không?
แล้วในเมื่อถ้ามันบอกว่ามันนิ่งไปแล้ว
Thì
只是总结。
งี้เราจะต้องคอยสรุปยังไง
ก็
khi mà đã tĩnh lặng mất rồi thì
ดำริขึ้นมา
那所以 说，
พอ
chúng ta
那如果都定进去了，那如何总结？
นึกได้ก็ให้ดำริขึ้นมา
<coughs> ถูกแล้วนึก
然后
nếu mà nhớ
它就起 念
ขึ้นมาเลย
đến thì hãy tắt.
就想起来。
นี่ในระหว่างที่มันยังไม่ลง
Trong cái lúc mà nó vẫn chưa xuống
ไป สู่ความนิ่งตัวเนี้ย ที่เราสรุปไปเรื่อยๆตัวเนี้ย
我们不断不断的总结了，
ต่อไปจะเป็นความเคยชิน
以后它就不会有，
มันล้างล่วงหน้าไปก่อนเลยมันจะล้างไป
cái sự thiên thiên tài
它会提 前
ก่อนล้างไป
thì hãy cứ kết luận liên tục đi và rồi
先 清醒，就在你没有 去入
nó sẽ
แล้วมันจะทำให้ไม่ย้อนกลับ
定之前，
ลงไปสู่การตกผลึกอีก
làm cho quay trở lại.
你就先总结，这样 它就不 会再
Nếu không thì nó sẽ lại quay trở lại vào cái chỗ
陷入进去。
uh,
ก็อาศัยตอนที่มันปกติก็สรุป
你就借助你很平常的时 候 呢
nương vào cái lúc mà
แล้วมันจะมีผล
去总结，
chúng ta đang bình thường này thì hãy kết luận,
这样 的话它会有效 果
มีผลกัน
nó sẽ có quả,
的，它会预防
การตัวที่มันจะย้อนไป
预 防
ngăn cái sự
ตกผลึกอีก
那个你
quay trở lại để mà đóng băng.
你就是再倒回来陷进去的那种。
ลองบ่อยๆแล้วเคลื่อนไหวนะ
Cần
然后 要走动移动，
cần phải chuyển động.
ภาคทิพย์ต้องสนทนากันในภาคทิพย์เอง
灵众要跟灵 众 之间 相
Cõi vi tế cần
ข้อ
互
phải pháp thoại trong chính cõi vi tế bây giờ thiếu.
นี้ขาด ไม่ได้
这些不能缺，
คุยกันแบบจบ
Nói chuyện với nhau theo kiểu kết thúc.
让 两 个人总结性的，两个人结束。
มันไม่ได้มันไม่ใช่การสนทนาเลอะเทอะไปทั่วไงมันสนทนาแบบล้างตัวสนทนา
Theo cách rửa
สนทนากันแบบล้างตัวสนทนาเอง
pháp thoại
คุยกันแบบล้างตัวคุยเองแล้ว
đấy, dựa
มันจะจบ
nói theo kiểu rửa chính cái nói.
มันมีอานุภาพร่วมกัน
两个
ต้องคุย
嗯，通 过功德一种能量来一起的相互
Cần nói chuyện.
ทุกอย่าง
作用的
ทุกอย่าง
Nghĩa là
就所有。
เหมาะถือ เหมาะถือคือ ไม่ถือ
mọi thứ nghĩa là không chấp giữ.
เหมาะถือคือทุกอย่าง
Mọi thứ tức là tất cả.
ทุกอย่าง ทุกอย่างคืออะไร
Mọi thứ nghĩa là cái gì?
คือก้อนดินหรือเปล่าก้อนกรวดไหมก้อนหินไหม
Phải hòn sỏi, hòn đá không?
是 石 头吗？是沙子？
ต้นไม้หรือเปล่า
是 树木？
Hay là cái cây không?
คำว่าทุกอย่างเนี่ย
Cái từ mọi thứ là cái gì?
ไม่มีคำตอบ
Không có câu trả lời.
เพราะถ้าตอบผิดแน่นอน
Khi mà trả lời một cái là sai chắc chắn.
他不回答，
เพราะคำว่าทุกอย่าง นี่พอคุณบอกต้นไม้ก็
Cái từ mọi thứ này, khi mà quý vị nói rằng cái cây, cái này phải không phải?
ใช่นี่ก็ใช่ no
Không.
นี่คำว่าทุกอย่างนะมัน เลยทุกอย่างไป
Từ mọi thứ này nó đã vượt ngoài mọi thứ rồi, nó vượt ngoài mọi thứ rồi, nó đã đi rồi.
หมดแล้วมันเลยไป แล้วไง มันไป แล้ว มันเลยไป แล้ว
Nó đã vượt ngoài rồi.
เลยคำว่ากรวดหินดินทรายไปแล้ว
Vượt ngoài cái từ là đất cát sỏi đá, nó vượt ngoài cả cây,
เลยคำว่าต้นไม้ ใบหญ้าไปแล้ว เลยคำว่าอากาศไปแล้ว
vượt ngoài cả không trung rồi.
คำว่าทุก อย่างเนี่ย
Cái từ mọi thứ này.
所做的所有。
ถ้าคุณย้อนกลับมา ตรงอากาศ
Nếu mà người quay trở lại để mà không khí để mà chỗ cái cây cỏ lá thì nó đã bắt đầu bắt đầu từng thứ từng
อีกย้อนกลับมาตรง ต้นไม้ใบหญ้าอีกก็แสดงว่า มันเริ่มมาที ละอย่างสองอย่าง
空气啊，那 你又
thứ một rồi đấy.
อืม
转回来一项一项的，一两样的。
เออดังนั้นคำว่าทุก อย่าง เนี่ยมันไม่มีคำ
Thế cái từ mọi thứ
所
ตอบ
này nó không có câu trả lời.
所 有 的话，它没有答案。所有
เพราะว่ามันเป็นคำ ตอบในตัวมันเองอยู่แล้ว
Bởi vì nó là cái câu trả lời trong chính nó rồi.
因为 其 本自身就
ในคำว่าทุกอย่างนั่น เลย
Trong cái từ mọi thứ đấy.
就
มันเป็นคำตอบใน ตัวมันเองอยู่แล้ว
Nó là cái câu trả lời bằng chính nó.
其 本自 身就是答案。
ทุกอย่าง คุณจะย้อนกลับมาทีละ อย่างสองอย่าง
Mình có quay lại để đi mà từng thứ
ไม่ได้เลยเพราะเขาดำริ
无 法说倒
từng thứ một không
ว่าทุกอย่าง
回来就 是在一样两样，一旦说所有，
được, bởi vì khi mà đã tác ý mọi thứ
มานี่มานั่นมาโน่นไม่ได้ เลยมันมัน
để mà này nọ kia
你不能说什么是 指
ไปแล้วมันเลยไปแล้ว
nó đã đi rồi, nó vượt ngoài rồi.
这个 那 个什么，它已经穿透那个，超越那个。
แต่นั้นถ้าบอกว่า เออทุกอย่างมันคืออะไร
Vì thế nói rằng mọi thứ nó nghĩa là cái gì?
所 以问所有是什么？
ถ้าไม่คนถามโง่
Nếu như mà
คนตอบก็โง่
nếu mà thế thì người hỏi cũng ngu và người trả lời cũng
要 么就是问 者很蠢，要 么 就是答
เออ
ngu.
者很蠢。
เข้าใจไหม
Có hiểu không?
แต่คนถามน่ะมันไป เค้นเอาอ่ะทุกอย่างมันคืออะไรคืออะไร
Người hỏi nó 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 đoán mọi
问者他 就是问所 有
แสดง ว่าคน
thứ nghĩa là cái gì?
是什么，
ถามมันโง่
那表 明是 问者
Nó cho thấy rằng là cái người hỏi ngu.
就是很笨。
เนี่ย
Hiểu không?
แล้วคนตอบ ก็เตรียมโง่
Và rồi người trả lời
然后要回答的人就准备
chuẩn bị ngu, người trả lời chuẩn bị ngu.
เพราะคำว่าทุกอย่างมันเป็นคำ
Bởi vì
ตอบโดยตัวเอง
mọi thứ nó là câu trả lời
อยู่แล้ว
所 有 其本身就是答案，
trong chính nó rồi.
คุณไม่ต้องไปเพิ่มคำตอบแบบไหนอีก
Quý vị không cần phải đi thêm cái câu trả lời kiểu gì tiếp.
不用再 去 增加 任 何的答案 来 把它。
อาศัยสนทนากันนะในภาคทิพย์แล้วการเคลื่อนไหว
Nương vào
就借 助相
tự pháp thoại
อย่าใช้อริบทนิ่ง
互的话题讨论，并且 就
và nương vào cái thế
动
ข้อ
chuyển động đừng sử dụng oai nghi tĩnh lặng, cẩn thận cái điểm xấu
ระวั งข้อเสีย เพราะมันจะไหลเข้าไปสู่ตรงนั้นอีก
thì nó sẽ trôi vào
ตกผลึกอีก
定的话，它 会
trong cái trạng thái đóng băng.
อย่าไป อยู่กับอริบท
相互的依 赖
Đừng ở với cái oai nghi tĩnh lặng
นิ่งนานต้องการ เคลื่อนไหว ของ
不要
lâu,
อินทรีย์นะ
用定的这个 姿势太久，你 要用移
cần phải nương vào cái oai nghi
แล้วก็
动的
chuyển động
สรุปไป
方式，
căn giác quan
然后总结，
và rồi kết luận,
สรุปไปพร้อมการ เคลื่อนไหว
kết luận đồng thời cùng với sự chuyển động.
跟这 个 移动同步的总结。
แต่ถ้านิ่งแล้วมัน เอาไงมัน
Nếu mà tĩnh
但 你 定
เอานิ่ง
lặng ấy thì nó lấy, nó là một dạng.
的话，你 就会要，你就会要定，
ตัวสติสมา ธิมัน
Cái niệm
觉知
เอามา
thiền định
禅定呢，
nó đã từng lấy, xả nó cũng đã từng
อุเบกขามัน ก็เอามา
就
lấy,
นิ่งเอานิ่งเฉยเอา
境界 啊，定要
tĩnh lặng lấy tĩnh
เฉย
定 嘛，
lặng, thở lấy
สติเอาสติ
定 要
thở, niệm lấy
มันเอามา
会动啊，觉知要觉知，
niệm, nó từng lấy.
它要来的。
ตัวเนี้ยมันจะตก ผลึก
Cái này nó đóng băng.
这个 的话，它就会沉淀，
ดังนั้นเคลื่อนไหว สรุป
所 以
Thế khi mà chuyển động kết luận rửa,
ล้าง ไปสรุป
移动的总结，
ทิ้งล้างสรุปไป
kết luận
总 结丢总结，
rửa cái kết luận.
สิ่งที่สรุปให้ มันย้อนก
Cái mà kết luận cho này nó quay trở lại, nó rửa
ลับมาล้าง ตัวสรุปเองอยู่ แล้วทุกอย่าง
它回来
chính cái kết
มัน
就是 倒
luận cho rồi,
ไม่มีปัญหา อะไร
清 洁自己 的就是。
mọi thứ nó không có vấn đề.
ส่วนมนุษย์ภาคหยาบทั้งหลายที่
Phần con người thô giáo mà họ thực hành vẫn còn
เขาปฏิบัติ ตามอยู่นั่นน่ะ
那那些民众他
ไม่มีกำลังหรอก
修 持的这些，他们是没有力量的。
không có sức mạnh đâu.
ได้แต่สเปะสปะในการปฏิบัติ กันไปเรื่อย
Có mỗi là
ไม่มี กำลังจริงที่จะปฏิบัติเอาได้เลย
là linh ta linh tinh không có sức mạnh
เดี๋ยวพอเราสรุปล้างไปแบบนี้ปั๊บเนี่ย
Rồi khi mà chúng ta kết luận
มันจะไปสลายตัว เอาให้เขา
rồi thì nó sẽ giải thể đi cái lấy.
กรรมจะได้ไม่ลงลึก
Nghiệp như thế thì nó sẽ không tắm.
那个 业才
ตัวนี้มันจะไม่สรุป
在的时候，
สรุปไปแบบ
ตัว
ชิวๆ
ตรงไหนที่ดำริตีไปตามแบบว่าที่เราเคยเผยแพร่มาหลัง
这个时候就说，如果是体验得到
มันก็จะตีกลับมา
ตีกลับเยอะเลย
的经验的话，
เป็นการ คอยนิ่งอยู่ตลอด
อืม
就是
แต่นั้นเมื่อเมื่อมันรับไม่ไหวในจุดนั้นก็เปิดกว้างให้มันเลยไปก่อน
ก็ให้ใช้ทุกสิ่ง
สิ่งทุกอย่าง
就可以开放用所有
ให้มันเลยไปก่อน
อย่าไปสนใจที่วิบากตัวเอง
要一起穿
อืม
心就是不用去在意自己业障是不是，然后轮回就会，它会自发的慢慢完结的。
เดี๋ยวมันจะค่อยๆหมดไปเองตอนนั้น เปิดกว้างไปก่อนมันเลยเลยไปก่อน
你先打开宽阔出去，穿透出去。
กรรมวิบากสัมพันธ์เดี๋ยวมันหมด
那些业障啊什么的什么的，它自发得到处理的。
หมดตามหลัก เนี่ยเลยเลยไปก่อนจำข้อนี้เอาไว้เลยเลยไปก่อนอย่ารีบไปโฟกัสอะไร
これがさんで オーケー です。全部 オーケー です。
อย่ารีบไปเฉพาะอะไร
はい、コーヒーです。オーケー ですか？で、券をもらいます。にの券。スリーの券は。スリーの券あります？スリーの。
เลยทุกอย่างไปต้นไม้ใบหญ้ากันเลยไปทุกอย่างธรรมชาติกันเลย ทุกอย่างแบบเลยเลยไปเลย สรุปทิ้งสรุปสรุปล้าง สิ่งที่ไม่มีขอบเขต